ตัว โอ้ยชิ้นใหญ่อ่ะ นี่ผัดบรอกโคลีกุ้งค่ะ ทุกอย่าง50 บาทนะคะ พวกนกหมูป่าอะไรก็มีนะคะ หลากหลายเลย นี่ อันนี้ใส่เห็ดฟางไปแล้วค่ะ อันนี้ผัดเผ็ดอะไรคะเนี่ย ปลากระเบน อ๋อ ผัดเผ็ดปลากระเบน
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านฟ้าเลอมาเช่ค่ะ เป็นตลาดนัดเย็นๆนะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และคลิปนี้นะคะ โมจะพามาดูร้านกับข้าวค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้นะคะเขาทำกับข้าวโอ้โห20-30 อย่างเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นคือร้านรุ่งทรัพย์ผัดเผ็ดอาหารป่าค่ะ กับข้าวของทางร้านเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ กับข้าวถุงเท่าไหร่คะแม่50 บาท ทุกอย่างเลยเหรอคะ ทุกอย่าง50 บาทนะคะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้กำลังทำผัดบรอกโคลีนะคะ ทุกคน เป็นบรอกโคลีกุ้งค่ะ นี่น่ากินมาก เป็นผัดกระทะใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ผัดบรอกโคลีกุ้งค่ะ ทุกอย่าง50 บาทนะคะ ค่ะ นกกบปลาไหลหมูป่า อันนี้ปลาอะไรคะ
อันนี้ปลาหมอครับ
ปลาหมอ โอ้โห ปลาหมอก็มีค่ะ
ปลาบึก
ปลาบึก โอ้ร้านนี้คือแบบขายอะไรที่แบบว่า นี่ เป็นพวกอาหารป่าอะไรอย่างเงี้ย
ปลากระทิงก็มี
ปลากระทิงก็มีนะคะ เดี๋ยวเราดูเมนูนี้กันค่ะ นี่เมนูอะไรจ๊ะพ่อค้า
นี่เห็ดนะผัดเห็ด
ผัดเห็ด เดี๋ยวเราดูผัดเห็ดกันนะคะ นี่
ผัดเห็ดฟาง
ผัดเผ็ดอะไรนะคะ
เห็ดฟาง
ผัดเห็ดฟางใส่หมู
ใส่หมู
ค่ะ เริ่มแรกเขาก็ใส่น้ำมันกระเทียมแล้วก็หมูลงไปนะคะ เสร็จแล้วน้ำมันหอยค่ะ ผัดให้หมูสุกค่ะ มีเป็นราดข้าวมีไหมคะ
ตักใส่ถุงอย่างเดียวครับ
อ๋อ ตักใส่ถุงอย่างเดียว ค่ะ นี่ อันนี้ใส่เห็ดฟางไปแล้วค่ะ โห ลูกค้าเต็มเลยตอนนี้นะคะ
เอาอะไรครับ ปลาไหลหนึ่งหมูป่าหนึ่ง
หมูป่าหนึ่ง อันนี้ปลาบึกเหรอคะ
ปลาบึกอยู่นู่นครับนี่ปลากระเบนครับ อันนี้กระเบน
กลิ่นหอมเลยค่ะตอนนี้
แล้วก็หมูป่าหนึ่งค่ะ
นี่ก็ใส่เป็นต้นหอมไปนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เหลือนิดเดียวแล้วนะคะทุกคน
ไหลหนึ่งบึกหนึ่ง
เป็นไงปลาคิง
ปลากระทิงตัวลายนะปลาหลดปลากระทิง
น่ากินนะทุกคนนี
เหรอ่ ถุงก็ได้
อันนี้ผัดอะไรคะ
อันนี้เปรี้ยวหวานครับ
ผัดเปรี้ยวหวาน
ร้านนี้ขาดไม่ได้เปรี้ยวหวาน อะไรครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
ใส่สับปะรดค่ะ
เอาหมอเอาป่ะกี่ตัว ตัวไหนโอเค ตัวไหน
น่ากินมาก
อันนี้ผักรวมครับ
อ๋อผัดผักรวม ก็จะมีกะหล่ำดอกนะคะเห็ดหูหนู ข้าวโพด
แครอท
แครอท
คุณเชื่ออะไรมั่ง กะหล่ำปีกบ
หมูไปชิมเลย
ข้าวที่นี่อร่อยจริงๆ เชื่ออะไรบ้างจ๊ะ
ถั่วลันเตา
อะไรครับ เดี๋ยวขอเสริมกับข้าวก่อน เรื่องอะไรครับ
ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ร้านรุ่งทรัพย์นะคะ ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ค่ะ อาหารป่าผัดเผ็ดนะคะ เมนูอะไรจ๊ะพ่อค้า
อ๋อนี่เสริมกระดูกอ่อนในแก้วครับ
อ๋อเสริมกระดูกอ่อนเอ็นแก้ว
เขาเรียกอย่างคือพายแก้ว
ค่ะพายแก้ว
อันนี้เสริมก่อนครับ เนี่ยไอ้แก้วเนี้ยขาวๆเนี่ยกรุบๆ
อ๋อ ค่ะ
เรียกอย่างคือพายแก้ว
แก้ว ค่ะ อยู่ทางด้านหลัง
เอาแล้วมั้งครับผม บรอกโคลี่
นี่ไปอะไรจ๊ะ
ปลาดุกครับปลาดุกผัดข่า ปลาไหลไอ้ป๋า
ไปยี่หร่าเหรอจ๊ะพ่อค้า
ยี่หร่าครับ
ยี่หร่า ถั่ว ไม่ใช่ มะเขือพวง อันนี้เสริม
อันนี้กระดูกอ่อนครับ
มีปลาหมอค่ะ น่ากินนะ พวกนกหมูป่าอะไรก็มีนะคะ หลากหลายเลย
กี่ถุง
น่ากินนะ
ใส่กระเทียมอย่างเดียว อย่างเดียว ปลากับปลาดุก
660จ้ะ
อันนี้เป็นประเภทแกงนะคะ ปลาไหลก็มีค่ะทุกคน ปลาสวายปลาบึกไก่นะคะ
ลอตเตอรี่3เนาะ เขือเทศไก่กระเทียมเนาะ
นี่
เรียบร้อยแล้ว
ปลาไหลค่ะทุกคน
ไทยดำค่ะ
นี่นะคะ
ไหลหมูป่าบึกเนาะ สากี่ถุง วางอยู่ตรง2ถุง3ถุง
ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
นั่นแหละที่มัดนั่นแหละ
106เอาหมอป่ะจ๊ะ
เป็นปลากระเทียม
หมอป่ะจ๊ะ
อร่อยปลากระเทียมต้มโค้งย่าง ย่างต้มโค้ง ปลา ย่างต้มโค้งอร่อยมากนะ ถ้าผัดไม่ ทอดน้ำปลาอร่อย เจ้าของถุงสองถุง เก้า
เอาที่หมดเลย
ต้องไปแล้วนี่ ไปทำไมดอนหวายที่นี่ก็ขาย
ขายต้องไหว
โอ้โหหมดเร็วมากทุกคน
ไม่ได้ปลาทอดไม่ได้ปลาดีมา
ตามสบายค่ะ
ยิ้มสิเปิด
อะไรครับ ครับนะป๋านะ
กวนตีนเนี่ย
แล้วพี่สาวมีอะไรก็
หมอไม่เอาเหรอ
เอาปลาหมอ2ตัว
สองไม่ได้อีก
โอ้ยชิ้นใหญ่อ่ะ
อันนี้เราก็ตอบแค่ กระเบน หมอสองกระเบนหนึ่ง
หมอสองตัวเป็นใครอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อ <laughs> อยู่คนเดียว
กับข้าวหลากหลายมากๆค่ะ
เป็ดเบนนะกี่ถุง เป็ดถุงเดียว เนี่ยสั่งข้าวมาสั่ง แล้วพี่ดำไปไหน มีปลาหมึกย่างมีนะวันนี้
อันนี้ผัดเผ็ดอะไรคะเนี่ย
ปลากระเบน
ปลากระเบนอ๋อผัดเผ็ดปลากระเบน
พี่สาหมึกย่างมีนะ มาแล้ว เห็นมันยืนอ่ะ
นะคะ
มันยืนย่างมันมาไว เดี๋ยวนี้มาไว ลูกค้าหมดไวบอกเขาแล้ว
ได้
ซื้อมาย่าง บอกเขาแล้ว
เดี๋ยวได้ไปจับ
บอกว่าน้ำจิ้มไม่ว่าแซ่บแต่แรกๆเลยเดี๋ยวถึงปรับปรุงใหม่
เออแรกๆอะโอเค
พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดีนะคะ
เพราะว่าบอกเขาไปแล้วหนหนึ่ง แล้วปรับปรุงยังไม่รู้นะแต่เคยบอกว่าน้ำจิ้มใช้หมด
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ซื้อแล้วจะมาบอกว่าปรับปรุงไหม
เราบอกอีกที ใส่ถุง อะไรคะ
เอาต้มยำค่ะแล้วก็ผัดกระดูกอ่อน
ต้มยำกระดูกหมูแล้วมีอะไรคะ
สองอย่าง
คุณสาแค่นี้เหรอ
ใช่
สาเพิ่มอะไรไหม
ไม่ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเอาแกงไปแล้วก็ไป
อ๋อ
รถก่อน อ๋อหอยถุงหนึ่งค่ะ
หอยถุง
เอาเห็ดมา
เห็ดเอาไหม หอยอย่างเดียวเหรอ เรียกมัน
อยากกินน้ำเย็นๆมาก
สาหอยเพิ่มหอยถุงนึง
ผัดหอยก็ขายดีนะคะ
หอยตัวใหญ่ใหญ่หอยสด
อุ้ยเดี๋ยวหิ้วไปไว้ที่รถพี่ก่อน
ต้มยำนะคะตักไว้แล้ว
นั่งเลย
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel